มีประสบการณ์ทำให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภัยรอดตายราวปาฏิหารและร่ำรวยมาแล้วมากมายนักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่าพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรมรังสีในยุคนั้นดังสุดขีดราคาก็ขึ้นสูงลิ่วและยังหายากไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนัก พระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงอีกมากมายแต่เขาไม่เอามาอวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไปพระที่ท่านโตทำครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สณมักสัพเป็นพระธรรมกิติโสพลพระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยทางนั้นเนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง่ายตอนมาเป็นสมเด็จแล้ว จึงมาใช้น้ำมันตังอิวล